เป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือเก่งที่สุดในแผ่นดิน
เออ พระองค์เก่งแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ไอ้วอนมันไม่ได้ตอบอย่างนั้นเนี่ยมันบอกจะมีคนที่เก่งกว่ากูอยู่
อะไรกันพระเจ้าค่ะ ใครแล้วที่จะเก่งเกินพระองค์ คชสิงห์ไปได้
ก็มึงไงไอ้ขุนศึกวีรเสน เพราะฉะนั้น กูอยากพิสูจน์ให้เห็นกับตาไอ้ขุนวอน ที่กูเรียกมึงมาในวันนี้ ดาบเล่มนี้ หยิบขึ้นมาประลองฝีมือกับกูเดี๋ยวนี้
ไม่หรอกพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่สู้หรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงถึงไม่สู้
เพราะไม่อยากจะสู้
เพราะอะไรมึงถึงไม่อยากจะสู้
ถึงสู้ไปแล้ว พระองค์ก็สู้ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้ปากเสีย
โอ้โห โอ้ยทำไมโหดร้ายอย่างนี้
ไอ้เทพ มึงเล่นลิเกมึงห่วงชุดมึงมึงไหม เอาพอพอทำเงาทำเงามึงกลิ้ง มึงบ้าเปล่าเนี่ย
ดูเขาตบสิ
ก็ตบค่อยๆก็เออค่อยๆมึง มึงนี่ต้องโกรธเยี่ยวจริงๆครับ